สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายเวนิช ปู่วงศ์เลขาธิการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่สามสาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม ประเด็นแรกวันนี้ตามต่อเรื่องของนักโทษเทวดา พรุ่งนี้คณะกรรมการราชทัณฑ์ ของกรมราชทัณฑ์ จะมีการประชุมพิจารณาว่า นักโทษคนไหนจะเข้าเกณฑ์ กักขังนอกเรือนจำ ซึ่งพรุ่งนี้ต้องติดตามและจับตาว่า จะมี เรื่องอะไรที่ไม่ชอบมาพากล เกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ และจะมีชื่อนักโทษชาย ทักษิณชินวัตร ที่ ต้องคดีศาลตัดสินถึงที่สุดให้จำคุกคดีทุจริต และในการขอพระราชทาน อภัยลดโทษ เป็นการส่วนตัวนั้น ได้ยอมรับคำพิพากษาของศาล ได้ยอมรับว่าตัวเองกระทำผิดจริง และได้สำนึกในการกระทำผิด โดย เป็นการ สารภาพ ต่อพระเจ้าแผ่นดิน นี่จะเป็นบทพิสูจน์หนึ่งว่าพรุ่งนี้ คณะกรรมการราชทัณฑ์ จะ มีมติ ในที่ประชุมเป็นแบบไหนอย่างไร ซึ่งเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน กำลังติดตามและจับตา เพราะนักโทษเทวดาทักษิณชินวัตรนั้น เดิมโทษสิบสองปี ขาดอายุความสองปี นับโทษรวม เหลือแปดปี ขอพระราชทาน อภัยลดโทษเป็นการส่วนตัวเหลือหนึ่งปีนี่ก็ได้อภิสิทธิ์เหนือนักโทษคนอื่นแล้วครับ นี่ยังจะไม่ติดคุกสักวันครับ จะเอาอะไรมาอ้างครับ ก่อนมาประเทศไทยอ้างว่าเพราะผลพวงแห่งการรัฐปฏิวัติรัฐประหาร ทำให้ขบวนการยุติธรรมใส่ร้ายตัวเอง เนี่ยจะเอาอะไรมาอ้างครับเพราะตัวเองยอมรับกับพระมหากษัตริย์แล้ว บอกว่ายอมรับคำพิพากษา ตัวเองกระทำผิดจริงสำนึกแล้ว เอาอะไรมาอ้างครับ บ้านเมืองเราจะอยู่อย่างนี้เหรอครับ คนคนหนึ่ง แค่มีเงินและอำนาจทางการเมือง ก็ทำอะไรก็ได้เหรอครับโกงกินบ้านเมืองไม่ต้องติดคุก และจะมีขบวนการยุติธรรมไปทำไมครับ ถ้าอ้างว่า เพื่อปรองดองและไม่ต้องติดคุกก็ไม่ต้องมีกฎหมายครับ นี่เป็นประเด็นที่ให้ชวนสงสัย และอีกประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุด หนังสือจากโรงพยาบาลตำรวจ ตอบมายัง คณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรกรรมาธิการตำรวจที่จะไปตรวจ โรงพยาบาลตำรวจ ว่านักโทษชายทักษิณชินวัตรนั้นป่วยจริง และรักษาอยู่โรงพยาบาลตำรวจจริงหรือไม่ ในหนังสือตอบมาว่า ให้ไปตรวจ ราชการแท้ชั้นหก และคนละอาคารกับนักโทษชายนอนรักษาอยู่ด้วย นี่ก็เป็นพีอีกพิรุธหนึ่งครับ ความไม่ชอบมาพากล ความมีอภิสิทธิ์ชน ของนักโทษชายทักษิณชินวัตรนั้น มันทำให้ขบวนการยุติธรรมในบ้านเรานั้น ง่อยเปี้ยเสียขา ขนาดคนเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณทวีสอดส่อง พูดในสภาหน้าตาเฉยบอกได้รับรายงานจากแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ ได้รับรายงานจากกรมราชทัณฑ์นี่นักโทษนะครับ รัฐมนตรียุติธรรมมีหน้าที่เดินเข้าเดินออกเดินตรวจสอบได้อยู่แล้วเพราะกรมราชทัณฑ์อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของคุณ โดยทั่วไปนักโทษที่เข้าไปรักษาที่โรงพยาบาล จะต้องมีรายงานแพทย์แจ้งไปยังกรมราชทัณฑ์ทุกวัน มีภาพถ่ายทุกสองชั่วโมง ว่านักโทษนอนรักษาอยู่ในนี้ในห้องนี้ นี่ไม่มีอะไรมาแจ้งมารายงานต่อประชาชน คนไทยเลย พอคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรขอดูกล้องวงจรปิดบอกเสียแต่ปีที่แล้วทั้งโรงพยาบาลตำรวจ นี่นักโทษคดีทุจริต นักโทษอดีตนายกรัฐมนตรี กล้องวงจรปิดเสียทั้งตำรวจนะครับ โรงพยาบาลตำรวจตั้งอยู่ราชประสงค์ กลางกรุงเทพมหานครนะครับ นี่คือความไม่ตรงไปตรงมา ความกระร่อนความปิ้นป้อน เพื่อช่วยเหลือคนคนเดียว หรือไม่ นี่ต้องดูและจับตาครับ ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปัจจุบัน บ้านเราความเหลื่อมล้ำเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้ว ความรวยกับความจน คนมีกับคนไม่มี ต่างกันราวฟ้ากับเหว คนไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครอบครอง ทรัพย์สมบัติของชาติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมาแย่งมาแบ่งปันกัน ความเสมอภาคเหลือสิ่งเดียวคือกฎหมายต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันยังไม่ได้ครับ ที่เราจะอยู่อย่างนี้เหรอครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน นี่อยากให้ดูและอยากให้จับตาว่า พรุ่งนี้ จะมีเล่ห์มีกลของคณะกรรมการราชทัณฑ์ ออกมาในรูปแบบไหนอย่างไร แต่ต้องบอกว่าตอนนี้เริ่มลังเลแล้วจะเอาไปรักษาที่บ้านไหม หรือจะเอาไปรักษาที่โรงพยาบาลไหน เพราะถูกจับตาจากประชาชนคนไทยทุกคนและสื่อมวลชน เพราะสองคำถามใหญ่ที่เขาตั้งคำถาม กับนักโทษเทวดาทักษิณชินวัตรก็คือว่าหนึ่ง ป่วยจริงหรือเปล่า สอง รักษาอยู่โรงพยาบาลตำรวจจริงหรือเปล่า เพราะโดยทั่วไป ประชาชนคนไทยทั่วไปถ้าญาติพี่น้องป่วย จนนอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ญาติพี่น้องต้องไปเยี่ยมทุกวันครับ ต้องเฝ้าไข้ตลอดเวลาครับ นี่นักโทษชายทักษิณชินวัตร เป็นอดีตนายกรัฐมนตรี บอกป่วยในห้อง ไอ ซี ยู ป่วยเป็นหลายโรคแต่ไม่มีใครไปเยี่ยมสักคนครับ นี่เป็นไปได้เหรอครับ นี่ก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้จับตาดู นี่เป็นความพิกลพิการ ของบุคคลที่รักษาความยุติธรรมของบ้านเมือง ถามแพทย์ตำรวจ ก็บอกเป็นความลับของคนไข้ ระบุโรคไม่ได้ เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งทั้งที่ระเบียบมีอยู่แล้ว ถ้าตรงไปตรงมานะครับเรื่องนี้ไม่ยากครับ ตรงไปโกงตรงมาไม่มีปัญหาครับ รักษา ถ้าป่วยจริงแพทย์ก็ต้องมีรายงานแพทย์ส่งให้กรมราชทัณฑ์เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์สี่คนที่ผลัดเปลี่ยนเวรกันนั้น ต้องมีรูปทุกสองชั่วโมงส่งกรมราชทัณฑ์เพราะเป็นนักโทษเด็ดขาด เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีด้วย แต่ที่ประชาชนตั้งคำถามคือไม่มีอะไรสักอย่าง นี่ขนาดกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร จะไปตรวจ บอกให้ไปแค่ชั้นหกและคนละอาคารกับนักโทษชายนอนรักษาตัวอยู่ด้วยครับ นี่มันทำให้เราสงสัยนะครับทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนสงสัยว่าคนคนหนึ่งจะมีอภิสิทธิ์ ชนเหนือทุกคนได้อย่างไร และเป็นคดีทุจริตโกงกินประเทศโกงกินชาติและตัวเองยอมรับ ในคำฎีกาที่ถวายต่อ อภัยลดโทษต่อพระมหากษัตริย์ด้วย แล้วจะมาอ้างอะไรครับ ถ้าจะอ้างการปฏิวัติรัฐประหารกระบวนการยุติธรรมในช่วงนั้นไม่เป็นธรรมคุณจะต้องยืนหยัดสิครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้องยืนหยัด ไม่รับขบวนการนี้ ไม่เข้ารับคำพิพากษากระบวนการนี้ต้องยืนหยัดสิครับ แต่ในคำถวายฎีกานั้นยอมรับหมดครับ แล้วมาอ้างอะไรครับ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญเพราะ มันท้าทายกับความรู้สึกของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน กฎหมาย บังคับใช้เฉพาะคนจนเหรอครับ คนรวยไม่ต้องติดคุกเหรอครับ ทำอะไรก็ได้เหรอครับ โกงกินชาติก็ไม่ต้องติดคุก ต่อไปก็ คดีทุจริตกับนักการเมืองก็โกงกินภาษีไป แล้วก็ตามรอยนักโทษเทวดา ไม่ต้องติดคุกสักวันมานอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่ห้อง วี ไอ พี อย่างนั้นเหรอครับ วันนี้ก็มาชวนคิดชวนคุยประเด็นนักโทษเทวดาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ